กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สุแก่สุมุม ต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้อเบิ่งเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดก ทางช่องยูทูบบ่าวแดก ทางแฟนเพจเฟซบุ๊กกับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากกดติดตามทางเพจเฟซบุ๊กนำเด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้บ่าวแดกบ่มีหยังหลายมากมายเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งกินเป็นตาแซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ ย่างลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่ว่านะ ย่างลิ้น ใหญ่ๆ ลิ้นหมูพี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง ต้ม บ่แม่นย่าง ต้มลิ้นพี่น้อง โอ้ยเนาะ ปากแม่ สมองบ่สั่งการสั่งงานว่าไปแล้ว คือมันบ่ได้เติมน้ำยาบ่พี่น้อง เอาเติมน้ำยาก่อนสนะขั้นแรก เอ้ย ล้างหัวเทปก่อน มาแล้วพี่น้อง น้ำยาของบ่าวแดกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สีแดงอำพันมาแล้วครับ แห่งบ่ให้เห็นดอก หลบลี้ไปทางนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ พอเป็นกระใสเด้อพี่น้อง พอเป็นกระใส สีแดงต้อง คือเก่าพี่น้อง สารคามน้ำบ่ต้องเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเก็บท้อง มาบัดนี้เฮา ลิ้นมาแล้วครับ ลุยพี่น้อง กินจังซี่เลย บ่ได้ตัดเด้อ กรรไกรก็ไม่มาอยู่ เอาจังซี่แหละครับ ยังสะใจเลยพี่น้องเด้อ มาเด้อ หาข้าวหาน้ำ หม่องเก่าล่ะเฮาอยู่วัด อื้อหือ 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 แจ่วแซ่บ แจ่วตำมือ แจ่วตำเอง นุ่ม นุ่มเด้อพี่น้องเด้อ นุ่ม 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 ซื้อมาจากตลาดพี่น้องบ่าวแดกไปตลาดมามื้อนี้ หลังจากที่บ่าวแดกมาจากเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ มาจากไปเที่ยวมาจากทั้งสกุล โอ้ยใหญ่มากก็ยังกระสร้างนี่พี่น้อง มาจากหนองคงหนองคายมา สกลนครมาอุดรมาโอ้เขากาฬสินธุ์หลายหม่องหลายเที่ยวพาลูกพาหลานไปเที่ยว ต่างไปเที่ยวนำกลับไปเฮ็ดงานนำล่ะ ปลาลิ้นมันแซ่บพี่น้องปลาลิ้นเนี่ย แกงก็กรอบกรอบ นุ่ม ความมันรุน โอ้นุ่มดีพี่น้องนุ่ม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  บ่าวแดงเดินวันสีเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ผิดคาด นุ่มดีขนาดพี่น้อง แก้วกระแซบลงตัว อันนี้เพิ่นว่าเนื้อเนี่ยกระพุ้งแก้มมันพี่น้อง เฮ้ย รอมึงเบิดแหละ อยากเหนียว อยากเหนียวอยู่ สู้ลิ้นบ่ได้พี่น้อง ลิ้นนี่เกินคาด สดแจ่วข้างในพี่น้อง คัก โอ้ บัดนี้ลิ้นมากินดีกว่าพี่น้อง บัดนี้ ก้อย ก้อยลิ้นก็จะเป็นตาแซ่บพี่น้อง ก้อยลิ้น แจ่วก็พอดีพี่น้อง บ่เผ็ด ไอ้เนี่ยมีแต่ลิ้น <laughs> เนื้อลิ้นมีแต่เนื้อ โอ้ย ผมนะ มันสินุ่มๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าต้มถึงนี่แซ่บ มันสิบ่เหนียว ผักก็มีสองอย่าง บักแตงกับผักหอมนี่แหละพี่น้อง เริ่มเขียงพี่น้อง บ่เรื่อง เนี่ย เนื้อล้วนๆ เดี๋ยวปาดให้พี่น้องเบิ่ง น้อง คุยเกี่ยวกันพี่น้อง มันบ่ได้นั่น มันบ่เผ็ดปานใด เนื้อล้วนๆ เลยพี่น้องเด้อ ลิ้นมันไหม ลิ้นหมูนี่ไหม คักอีหลี ซื้อมาสองอัน สองลิ้นพี่น้อง ว่าสิมาลิ้นเดียวกันน้อยโพด มาสามอันก็หลายโพด มาสองอันก็พอดีโพด พอดีก็ยังกินบ่เบิดอยู่ พอพี่น้อง อิ่ม บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ สองลิ้นว่าสิเบิด <coughs> สองลิ้นเข่งๆ นึกว่าสิเบิด บ่ว่าเบิดพี่น้อง คือเก่า เช่นเคย พอพี่น้อง บ่เบิด อิ่ม สุดยอดเลยพี่น้อง ต้มลิ้นหมูลวกจิ้ม สุดยอด อู้ ขอโทษไปพี่น้อง อิ่ม <coughs> พอเนาะพี่น้องเนาะ บ่เบิดเช่นเคยพี่น้อง ลิ้นใหญ่โพด อันละส่ำฝ่ามือพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กะอย่าถิ่มอย่าปากะอย่าร่างกันคือเก่าล่ะครับ ฮักกันแพงกันโดนๆ นะพี่น้องเนาะ หันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อยังสู่กินก็ถ้าเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮื้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ มื้ออื่น มื้อฮื้อ โอ้ย โห สับสนเจ้าของ เอาละ ส่ำนี้แหละครับ แต่ว่าอย่าลืม มื้ออื่น มื้ออื่นเช้ามีเมนูเด็ดพี่น้อง สั่งเข้ามาเลยครับ เมนูประจำ เมนูมักของบ่าวแดกนะครับ เกี่ยวกับ บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องบอก ถ้าเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่น อย่าว่าบ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องบอกเพิ่นนะ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ